ลิงซุกซน3ตัวที่กำลังปีนป่ายจนดูผิดที่ผิดทางเป็นผลงานศิลปะจัดวางของศิลปินศิลปาธร สาครินเครืออ่อนที่ตั้งใจสื่อถึงการไม่รู้จักตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองแรงบันดาลใจจากปัญหาสังคมและการเมืองไทย หนึ่งในตัวอย่างผลงานกว่า 60 ชิ้นจากศิลปินร่วมสมัย 23 คนเตรียมเดินทางไปจัดนิทรรศการศิลปะไทยร่วมสมัย Thailand Eyes ถึงกรุงลอนดอนหลังผ่านการคัดเลือกร่วมกับหอศิลป์ชั้นนำซัชชีในโอกาสฉลอง 160 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยสหราชอาณาจักร
การขนส่งงานก็ดี
สำหรับศิลปินที่เป็นศิลปินแบบร่วมสมัยที่อยู่ในระดับ international หรือว่าในต่างประเทศนั้นน่ะ จำนวนเราไม่มากนะฮะแต่ว่าก็แต่ละคนก็มีความสำคัญ นะฮะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในบ้านเราต่างหากที่รู้จักเรื่องพวกนี้น้อยนะฮะแล้วก็ไม่ทราบว่าเราทำกันไปอะไรกันไปมากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่คิดว่าในอนาคต โครงการนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นให้เห็นว่าศิลปะหรือว่าศิลปินของคนไทยนั้นก็มี บทบาทสำคัญเหมือนกันแล้วก็ควรที่จะ คนในวงการศิลปะบ้านเราก็ควรที่จะหัน มาดูแล้วก็ทำความเข้าใจหรือปรับทัศนคติใหม่ เกี่ยวกับวงการศิลปะร่วมสมัยนะฮะ ในแง่ของความเท่าเทียมหรือว่า ความ น่าสนใจนะ ในเชิง international ครับ
อาจารย์สารีมองว่าเราก็ควรมองย้อนกลับมาที่บ้านเราเอง
ก็มันปล่อยให้ศิลปินพัฒนาฝ่ายเดียวไม่ได้ผมคิดว่าทั้งระบบมันก็ควรจะเป็นไปด้วย การศึกษาทางด้านศิลปะ ปรับทัศนคติและความเข้าใจใหม่ในเรื่องของประวัติศาสตร์ศิลป์โครงการนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นให้เห็นว่าศิลปะหรือว่าศิลปินของคนไทยนั้นก็มี บทบาทสำคัญเหมือนกันแล้วก็ควรที่จะ คนในวงการศิลปะบ้านเราก็ควรที่จะหัน มาดูแล้วก็ทำความเข้าใจหรือปรับทัศนคติใหม่ เกี่ยวกับวงการศิลปะร่วมสมัย
สิ่งตอบรับที่เราจะได้ตรงนี้นั่นก็คือ ชาวต่างชาติไม่ใช่แค่ชาวอังกฤษแต่เป็นชาวยุโรปนะครับหรือผู้ที่สนใจมารู้จักศิลปินไทย แล้วก็เพิ่มมูลค่าในเรื่องของการเพิ่มราคาของงานชื่อเสียงของงานนะครับแต่ที่สำคัญก็คือ ทาง Saatchi Gallery นี่เขาทำงานร่วมกันกับสำนักพิมพ์สกีราของมิลานที่อิตาลีจัดทำพิมพ์หนังสือแบบ สวยสวยหรูนะครับแล้วก็จะเป็นหนังสือที่แนะนำศิลปินไทยเพราะฉะนั้นเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างมาก
นานทีศิลปินร่วมสมัยของไทยจะได้รวมตัวแสดงศักยภาพถึงต่างแดน ครั้งนี้นำโดยศิลปินแห่งชาติปัญญาวิจินทนสาร ศิลปินดังด้านภาพถ่าย ดาววาสิกสิริ และมานิตศรีวานิชภูมิ รวมถึงศิลปินรุ่นใหม่ บุษราพรทองชัย กวิตาวัฒนชยางกูล ที่หลายคนตั้งใจไปสร้างสรรค์ผลงานล้อกับพื้นที่หอศิลป์ซัชชีหวังสื่อศิลปะไทยในหลายมิติ
แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีงานที่ต้องไปทำกับพื้นที่เฉพาะ คือกับหอศิลป์ทุกครั้งทุกที่เลย ก็คือต้องไปเขียนงานจิตรกรรมบนฝาผนังที่นู่นนะคะ เป็นมุมมองเชิงวิพากษ์สังคมของตัวเองมากกว่า เพราะเดียนคิดว่าศิลปินเนี่ยมันมีความเป็นปัจเจกของตัวเองอยู่ แล้วมุมมองที่มันเป็นปัจเจกเนี่ย ความเป็นปัจเจกเนี่ยมันก็คือส่วนหนึ่งของสังคมเหมือนกัน
นิทรรศการศิลปะไทยร่วมสมัย Thailand Eye เป็นโครงการต่อเนื่องหลังจากที่กระทรวงวัฒนธรรม ส่งทั้งโขนรามเกียรติ์ไปแสดงยัง Royal Albert Hall และจัดเทศกาลภาพยนตร์ไทยกระชับสัมพันธ์ทางการทูตกับสหราชอาณาจักร เป็นอีกกลยุทธ์ใช้วัฒนธรรมนำภาพลักษณ์ไทยสู่สายตานานาชาติ